โอ้ของใหญ่ครับพี่น้อง เจอของใหญ่เลยครับ อ้าตัวนี้ครับพี่น้องครับ ผมนึกว่าจะเอาขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเนาะมาดูตัวปลาครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะนี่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 ตัวนี้นี่ลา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  ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ ฝายนะครับแห่งหนึ่ง ในบ้านป่าแงะ นะชื่อว่าฝายหนองสองห้องนะครับจริงๆแล้วก็เป็นตำบลป่าแงะนั่นแหละแต่ชื่อหมู่บ้านเนี่ยมันชื่อหมู่บ้านหนองสองห้องนะขึ้นอยู่กับตำบลป่าแงะนะครับฝายหนองสองห้อง นะครับเนาะบ่ได้มาโดนนะครับหลังจากที่ มีเหตุการณ์ที่ ผู้เสียชีวิตนะครับคนเอาขึ้นดูตรงนี้ <laughs> เสียวสันหลังเบาแล้วก็ได้นะครับเนาะอ่ะคนเสียชีวิตไปแล้วก็นะครับผ่านกันไปนะครับคนอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับคนเสียชีวิตก็เสียใจด้วย นะครับขอแสดงความเสียใจนะครับไว้อะไรด้วยแล้วกันนะครับเนาะขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เสียชีวิตตรงนี้ไป นะครับเนาะผมบ่ได้มาโดนเพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียวๆครับก็เลยบ่ได้มา <laughs> นะครับเนาะอ่ะ มา แล้วก็อ่อยเหยื่อแล้วนะครับนี่ ได้ตัวแล้วเรียบร้อยนะก็แสดงว่ามันขึ้นอยู่นะครับหลังจากที่อ่อยลงไปได้สักประมาณสิบหรือสิบห้านาทีนะครับผมก็เริ่มตกเริ่มตกก็เริ่มย่อนเหยื่อแรกก็กินเลย นะครับเนาะ ที่อ่อยนะครับเหยื่ออ่อย ก็จะเป็นพวกหัวปลานะไส้ปลา นะครับหัวปลานิล ไส้ปลานิล ผมเอามาอ่อยในวันนี้นะครับเหยื่ออ่อยนะครับปริมาณเยอะๆหน่อยนะครับประมาณสักครึ่งถังหรือถังสีถังสีใหญ่ๆเนี่ยครับ นะโอเคมาติดตามรับชมกันว่าผลงานในทริปนี้จะเป็นยังไงกับเหยื่อนะครับเหยื่อผมบอกแล้วเหยื่อตัวนี้ผมทดลองใช้ทดลองให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนนะครับใช้ให้ดูกันก่อนว่าจะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผลดีไหม นะครับเนาะถ้าดีถ้าโอเคปีหน้าเดี๋ยวผมจัดจำหน่ายแน่นอน โอ้ของใหญ่ครับพี่น้อง เจอของใหญ่เลยครับ ของใหญ่เลยครับ กินสงสัยกินรถเราไปเกี่ยวหางครับพี่น้องครับเนี่ย อ้าตัวนี้ครับพี่น้องครับ ผมนึกว่าจะเอาขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเนาะสายนะครับที่ผมใช้ เอ่อก็จะเป็นสิบห้าปอนด์นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับหรือจะใช้ยี่สิบปอนด์ก็ได้นะครับรอกเบอร์สองพันนะครับคันนะครับ ก็คันห้าฟุตหกนะครับหกขีดสิบหกนะครับ แล้วก็สายหน้าใช้เป็นสิบปอนด์นะครับตะขอเบอร์สิบสามนะครับตะขอกล่องก้านยาว ใช้สองตะขอนะครับ อ่ะมาดูตัวปลาครับ ควรนะ <laughs> สุดยอด โอ้โห <laughs> ใส่แขนนะครับจากศอกนะครับวัดจากศอกนี่ วัดจากศอกมาถึงมือนะครับนี่อ่ะ ว้าโธ่ยาวเกือบศอกครับพี่น้องครับตัวนี้ยาวเกือบศอกนะครับรุ่นแขนนะครับผมอ่ะโอเคมันหมานครับผม สุดยอดเหยื่อมันหมาน ต่อเนื่องครับพี่น้องครับต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ นี่ครับถ้าเหยื่อมันดีนะครับเหยื่อมัน เข้าแบบ ยังไงล่ะถูกใจนะครับกลิ่นมันดีรสชาติมันดีปลามันเข้าแน่นอนนะครับและที่สำคัญเหยื่ออ่อยด้วยนะครับอย่าลืมว่าต้องมีเหยื่ออ่อยนะพี่น้องครับ จะเป็นพวกหัวปลาก็ได้นะ หัวปลาหรือว่าไส้ปลาทูนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับเลือดหมูอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ผมนิยมพวกหัวปลาพวกไส้ปลามากกว่าเพราะว่ามันเป็น ตัวล่อที่ดีนะมันได้คาวด้วยได้กลิ่นดีด้วยนะอ่ะอีกหนึ่งตัวปลาครับพี่น้องครับ อ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวมาดู นะครับวิธีการอ่อยนะถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามได้นะครับนะครับผมผูกไว้ข้างบนนะครับเป็นเชือก นะครับแล้วก็ลงมาเนี้ย ผมจะอ่อยตรงที่ใกล้ๆกับกำแพงเลย นะครับ นะครับเมื่อกี้นี่ผมเอามาอ่อยตรงนี้แมงวันตอมอยู่เนี้ย ล้างลงไปล้างน้ำลงไปนะครับ มาให้มันอยู่ข้างๆกำแพงนะครับ ปลามันจะชอบขึ้นมาตรงขอบๆข้างๆนะซะส่วนมากซะส่วนใหญ่ นะครับแถวนี้ก็หย่อนได้นะครับปลายปลายน้ำเนี่ยหย่อนได้หมดนะครับ งามๆมาอีกตัวครับพี่น้องครับงามๆมาอีกตัวสุดยอดครับพี่น้องครับอ่ะโอเคมวนครับงานนี้บันเทิง <laughs> มีพลาดครับมีพลาด อ่ะสอยขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ย่อมย่อมนะครับบอคอยใหญ่บันไดก็ถือว่างามอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่เดี๋ยวจะแถวๆนี้แหละครับนะสอยผลงานขึ้นมาให้ได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะกันเนาะหายมั่งนะครับแต่ก็หายเป็นบางช่วงนะแต่ก็กินเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะอ่ะอีกหนึ่งตัวมาครับ อ่ะเดี๋ยวจะข้ามไปตกฝั่งนู้นตรงที่เราไม่ได้อ่อยบ้างนะครับเนาะว่ามันจะมีโตบอนะครับอยากจะลองเบิ้งครับพี่น้องครับว่าอย่างดอก นะลองดูให้หลายๆช่องอาจจะเป็นเนี่ยครับช่องในแถวนี้ก็ได้ที่เราไม่ได้อ่อยช่องแถวแถวกลางนี่ก็ได้นะหย่อนตรงนี้แถวนี้ได้ นะ นะเดี๋ยวไปลองดูฝั่งนู้นนะครับเนาะ ก็มีต่อต่อด้วยครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นปลาเล็ก อ่ะต่อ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 ครับ ไม่น่าจะตัวใหญ่ ต่อต่อแล้วหายครับ นะฮะมันมันคงจะสู่ ที่มีเหยื่อออยบ่ได้นะครับเนาะ แน่นอนครับมันต้องขึ้นไปตามกลิ่นอยู่แล้วนะไอ้ตรงที่ไม่อ่อยอ่ะก็คงจะไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่หรือมีอาจจะหลอมแหลมครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตรงที่เหยื่ออ่อยดีกว่านะครับเนาะ ก็วันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนาะก็ถามกันเข้ามานะครับบางท่านบอกอยากรู้ว่าการอ่อยกับไม่อ่อยมันมีผลไหม นะฮะการอ่อยจะดีกว่าหรือว่าไม่อ่อยจะดีกว่า นะเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูแล้วกันนะครับเนาะ อย่างนี้ไง สอยรัวๆครับพี่น้องครับงามๆ โอเคยาวไปนี่อีกหนึ่งตัวครับ อ้าวขึ้นมาอีกตัวครับผม เอาเลย ไอ้ยะไอ้ยะลูกไส้ผมเอาละเอาละเอาละ <laughs> นี่แน่ ว้าแต่แต่งามครับงามตัวนี้เอามาโชว์ใกล้ๆดิลูก ระวัง <laughs> นี่ โอเคโอ้งามงามลูกงาม โอ้โหตัวนี้ใหญ่นะงามเลยอะโอเคแจ๋ว อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัว นี่มากินอยู่นี่ลูก เนี่ยมากินมุมเนี้ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแถวเนี้ย นี่ครับตัวงามเลยเอ้ยนี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะนี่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 ตัวนี้นี่ลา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 กะเดี๋ยวจะขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ เลาะย้อนย้อนย้อนไปเรื่อยนะครับนะอันนี้ก็ช่องเดียวกันนะครับที่ผมอ่อยนะครับมันเข้ามาตรงช่องนี้นะครับเข้ามาตรงช่องประตูน้ำนะมันก็วนเวียนนะครับบางทีมันอาจจะไม่กินอยู่แถวเหยื่ออ่อยก็ได้นะอาจจะแยกๆออกมาหน่อยนึงนะนี่อ่าโดนพี่จาตามมาครับผมนี่ไอ้ผมใส่รู้หรอ แขนเป็นแขนเนาะพี่จาเนาะ
ครับครับ
โอ้สุดยอดครับผมอ่ะพี่จ่าตามมาสมทบนะครับป่ากำลังเข่าครับผมสวัสดีครับผมพี่จ่าโอ้สุดยอดสุดยอดตัวนี้โอ้มาผมใส่ปั๊บเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอโบไอโบไอโบ
โอ้อ่าโถ
ไอโบไอโบไอโบ
พูดนะ โอ้โห สุดยอดแขนแขน
นี่
อืมอืมเอาแล้วเอาแล้ว เอา
แลกกัน
นั่นน่ะใส่ข้างครับพี่น้องครับเออเลยมาแล้วมาแล้ว ผมพี่จ้าพี่จ้ากระดึงผมกระดึงครับตอนนี้ม้วนแล้วครับใส่ขวาใส่ขวาแล้วครับพี่น้องครับเอ้าโอเคลุยง่ายไปครับผม ชั่งไว้คนละสิบโลเนอะวันนี้เนอะ
ขึ้นมาชะลอก่อน
เอาแล้วมันจะถึงอยู่เด้พี่จ้า มันจะถึงอยู่เด้สิบโลนะ มา ผมถึงยังไงผมตั้งไว้สิบโลเด้พี่จ้า อีกตัวนะครับพี่น้องครับ
เอาเมืองก้า ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันนอนกินของผม
แน่ แน่
มันนอนกินของผม
เอ
มันนอนกินของผม
อ เออ
มันนอนกินของผม
โอ้โอ้พี่จ้าสุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยสุดยอด คุณนะครับพี่จ้าสาวขึ้นสาวขึ้นแล้วครับตอนนี้วางตัวหน่อยๆได้ครับพูดนะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
เออทำแขนทำแขนเนาะพี่จ้าเนาะ
จับแขนครับ
เอ้าเงี้ยไปครับพี่น้องครับ เออสับรัวๆครับพี่จ้า
ตัวงามๆ ตัวงามๆ
โอ้งามงามครับงามงามงาม โดนสิครับ
เอาแล้วบอกแล้ว
โดนสิครับโอ้ นี่อีกตัวครับพี่น้องครับเอ้า โอ้มวนครับพี่น้อง ป่ามันเริ่มเข้าช่วงแรงๆมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะตอนเช้าถึงสิบเอ็ดโมงก็กินอยู่นะครับแล้วก็หลังสิบเอ็ดโมงนะครับถึงบ่ายโมงบ่ายสองโมงเนี่ยหายนะแต่ตอนนี้กลับมาแล้วเอ้าลุยต่อครับ นั่นแน่ นั่นแน่ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนี่สอยกันมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะพี่จ้าครับก็ผมก็เดี๋ยวขอสอยกันครับพี่น้องเนาะนะถ่ายทุกตัวเดี๋ยวก็คงจะนะยาวเกินไปนะครับแต่ตอนนี้ก็สอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่จาครับผมเนาะเนาะ เอาไปยาวๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งผลร่วมกันที่เดียวนะครับหรือว่าอาจจะมีคลิปช็อตตัวใหญ่ๆนะผมจะถ่ายให้เบิ้งนะครับเนาะ ตกกันไปคุยกันไปครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็ม้วนกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ใกล้เวลาครับใกล้เวลา
ใกล้เวลาแล้ว
ใกล้เวลา
ใกล้เวลายัง
อยากแก้แอว
อยากแก้เอว เนี่ยครับพี่น้องครับใส่มันก็งามๆนะครับรุ่นแขนนะ รุ่นงามๆนะนะครับแล้วก็รุ่นตัวน้อยๆกับมีมะปะปลายอยู่นะครับส่วนมากจะเป็นไส้นี่ถ้ามากกว่านะครับรุ่นแขนรุ่นเกือบแขน นะครับเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวสอยครับพี่จาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เฮ้ยคลิปนี้ หวาน อ้าวพี่น้องครับคงต้องลำลากันแล้วนะครับเนาะผลงานครับผลงานรวมนะครับผมโอ้ยได้หลายอยู่ด้วยครับนี่ นี่ในร่างผมก็ตกขึ้นมาอีกนะครับพักหลังมานี่ที่ว่าบ่ได้ไทยนะครับเนาะคุณพี่จาเพิ่งก็ เดี๋ยวก็ติดแน่ นะครับเดี๋ยวก็ได้แน่เยอะแน่ขึ้นมากคุณนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวต้องเอาปลาไปส่งแม่ค้าก่อนครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับเนาะ นะครับตะวันตกดินแล้วนะครับ ตะวันเริ่มตกดินแล้วนะครับนี่โอ้นี่คุณครับ เดี๋ยวแม่ค้าบางทีเอาไปขายก่อนนะครับมันเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาหาผลงานกันไหมครับพี่น้องครับนี่ก็ประมาณสัก ได้อยู่ครับสี่ห้าโลหกโล นะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวซ้ำแขนซ้ำแขนเนี่ยครับตัวที่ผมได้ขึ้นมาแห้งคักนั่นนี่ตัวนี้ เนี่ยครับ อ๋อ เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว คงจะได้ลำลากันแล้วนะครับเนาะเอาปลาไป นะครับให้แม่ค้าก่อนนะครับเนาะ ฮะโอเคครับพี่น้องครับคงลำลากันมาแล้วนะครับในทริปนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเหยื่อทดลองนี้นะครับนะครับผมเดี๋ยวปีหน้านะครับผมทำขายแน่นอนจัดจำหน่ายแน่นอนกับเหยื่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวพบทดลองใช้แล้วก็หาผลงานให้พี่น้องได้รับชมมันก่อนไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะอ่ะ กินดีนะครับยิ่งทิ้งไว้นานก็ยิ่งกินดีเหยื่อตัวเนี้ย นะ ยิ่งกินดียิ่งรสชาติดีนะครับผมเอาติดตามกันต่อไปใน ปีหน้านะว่าผมจะจัดจำหน่ายกันช่วงไหนแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่อง Roklankhankong นะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับฝาก subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ลุงด้วยนะครับมาร่วมแจมในทริปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว
ครับ
ยังไม่จบ
ยัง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 
ยังไม่กลับ เราจะตกกันต่อ
ครับ
ฟรีสไตล์
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะ
ไม่มีถ่ายทำ อาจจะมีช็อตเด็ด
อาจจะถึงพรุ่งนี้เช้า
โอ้ อ้าวนั่งแก้แอลกันไปเรื่อยๆครับผมอ้าวโอเคครับพี่น้องครับฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่อง Roklankhankong ด้วยแมตช์นี้ล่ำลาไปก่อนนะครับผมออกไม้ทุกครั้งขอให้ทุกท่าน
รอกลั่นกันโกงทุกคน
รอกลั่นคันโกงกันทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่โย่